ตามคติความเชื่อพุทธ ปลาอานนท์ทำให้เกิดแผ่นดินไหวหรือไม่ ครั้งหนึ่งขณะพระพุทธองค์ประทับอยู่ ทรงได้ยินภิกษุกล่าวว่า พระองค์ทรงทรมานหรือฝึกองคุลิมาล เปลี่ยนจากโจรร้ายโดยใช้แค่อาวุธแห่งธรรม จนองคุลิมาลกลายเป็นผู้บรรลุธรรม พระองค์จึงเล่าอดีตชาติให้ฟังว่า ในอดีตกาลอันไกลโพ้น พระเจ้าโปริสาทเผลอกินเนื้อมนุษย์และติดใจ เริ่มจากซากศพคนคุก จนถึงชาวเมืองทำให้เกิดความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เสนาบดีจึงเล่านิทานให้ฟังว่า ปลาอานนท์เป็นราชาแห่งปลา มีความยาว 500 โยชน์ กินหินและสาหร่ายเป็นอาหาร วันหนึ่ง ปลาอานนท์เผลอกินปลาตัวเล็กแล้วติดใจ หลอกล่อปลาตัวอื่นๆ จนหนีไปหมด ปลาอานนท์ตามไปจนถึงภูเขาและล้อมเป็นวงกลมไว้ เมื่อเห็นหางตัวเองนึกว่าปลา จึงเผลอกินหางตนเอง เนื่องจากตัวใหญ่มากจนไม่รู้ตัว เลือดนองเต็มมหาสมุทร ฝูงปลารุมแทะจนเหลือแต่กระดูก พระองค์ก็จะเป็นดั่งเช่นนั้นนะพระเจ้าค่ะ พระเจ้าโปริสาทไม่ยอมฟัง จากราชาผู้สูงศักดิ์ต้องกลายเป็นโจรดักกินคนในป่า โชคดีได้เจอกับพระเจ้าสุตตโสมพระโพธิสัตว์ทำให้พระเจ้าโปริสาทกลับใจได้ พระพุทธองค์ตรัสว่า เราได้ทรมานองคุลิมาลด้วยธรรมเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องเกี่ยวกับปลาอานนท์ขยับแล้วทำให้เกิดแผ่นดินไหวนั้น อาจจะเป็นนิทานที่เล่ากันมารุ่นต่อรุ่น ก็เป็นไปได้